จะยกเข้าไปเทียบกันนะครับท่านผู้ชม ว่ามันพอดีหรือเปล่า เห็นไหม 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 เกือบลงไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ขยับรูออกมาเองนี่ใส่ไม่ได้เลยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้ก็เกือบไม่ได้แต่ก็ลงได้อยู่นะ เนี่ย มันอยู่ตรงรูอยู่ตรงนี้พอดีก็ตรงที่เรา ทำร่องไว้พอดีเลยเป๊ะเลย ต่อไปก็จะเป็นการปูนขาว พอเรามาร์กได้ที่แล้วต่อไปก็จะเป็นการวาง แนวปูนขาวนะท่านผู้ชมนะก่อนที่เราจะติดตั้งชักโครกไปเราจะวาง เป็นคันเป็นคู เหมือนคันนาเลยขึ้นมา ให้รอบๆเว้ย
ชาติมันหากินห้องมันตายเลย มันสามารถ ขอจอใครเอง
ก็จะมีกั้นตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ กั้นเวลามันลงน้ำมันจะกระชอกมานี่เรากั้นไว้ไม่ให้มันมาขังตรงนี้
ยีตะคิวอยู่มัดแนว มึงเอาทองคำแท่งไว้ไหน
เราจะวางเป็นแนวตามที่เราขีดไว้กั้นไว้ที่เราทำเส้นไว้นะ ตอนนั้นเรายกเข้าไปอีกทีเราถึงจะปาดให้มันที่มันให้มันปูนมันเหลือตอนนี้เราใส่เข้าไปเต็มที่เลยครับคุณผู้ชม ไว้เรายกเอง นี่ยกใส่นะครับ มันต้องยกคนเดียวยกสองคนไม่ได้
อ๊บอ๊บ อ๊บ อ๊บ ไว้ เดี๋ยว แน่ก่อน
ตัวว่า ได้อยู่เพราะว่าอันนี้มันเขาชนิด
อ๋อ ว่าได้อายุก็ที่แล้วเนาะ
ถามว่าตัวนี้มันสีอาถามมันสีอา
อ่า โอเค ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับ มันอาแล้วหรือว่าอะไร
อ๋อ ได้แล้ว อ่ะ เอาเนาะ มันเบี้ยวนั่นมันตรง
ตรง ตรงแล้วก็กดเลยครับ โอ้มันยังไม่นั่นใส่ปูนเข้าไปเยอะๆ หน้าคอยก้อนหินก้อนปูนเนี่ยแข็งๆ
พอบ่ ได้บ่ พอดี
พอ โอเค ตอนนี้เราจะ เริ่มปาดปูนเลยครับท่านผู้ชม รูนี้ปิดไปด้วยนะไม่ต้องมีให้ไม่ต้องเอาไว้ เพราะว่าในท่อ ตัวนี้มันเป็นท่อระบายอากาศไทยให้เขาหายใจในตัวอยู่แล้ว
อาจารย์ อาจารย์มาคิดถึง
เราปาดเสร็จเราใช้ฟองน้ำชุบน้ำ บิดบัดมาเช็ด
ชีวิตผู้เฒ่า
แล้วรูนี้เราก็ปิดไปเลย ทีนี้เราก็ติดตั้งเสร็จ แล้วก็ จากนี้ไปเราก็นับถอยหลังไปอีก8 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะถึงใช้น้ำ ถึงใช้ห้องน้ำได้ ได้เสร็จงานครับจบงานอีกทีครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ผมก็
วันนี้ก็ทีมงานช่างเล็กรวมถึง ช่างบุญส่งปักกิ่งนะครับ
ครับ
ก็ขออำลาแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้า
ครับครับ
สวัสดีครับ